สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำสังขยาใบเตยค่ะ จิ้มกับขนมปังปิ้งหรือปาท่องโก๋ย่างอร่อยมากเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากทำน้ำใบเตยก่อน ซอยใบเตยให้เป็นชิ้นเล็กแบบนี้นะคะ นำใส่โถปั่น ตามด้วยน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ พอละเอียดดีแล้วเดี๋ยวเรานำมากรองกันค่ะ บีบคั้นน้ำออกให้หมดเลยนะคะ เราก็จะได้น้ำใบเตยสีเข้มข้นแบบนี้ค่ะ มาทำตัวสังขยานะคะ ใช้ไข่แดงของไข่ไก่สี่ฟอง น้ำตาลอ้อย หนึ่งร้อยกรัม เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ใช้ตะกร้อมือตีไข่ให้เข้ากันกับน้ำตาลเลยนะคะ ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนไข่สีเริ่มอ่อนลงนะคะ ไข่ตอนนี้สีอ่อนลงแบบนี้แล้วก็เตรียมใส่ส่วนผสม แป้งข้าวโพด สี่สิบ กรัม น้ำใบเตย สองร้อยห้าสิบ กรัม กะทิ สองร้อยห้าสิบ กรัม นมข้นจืด หนึ่งร้อย กรัม และนมข้นหวานอีก หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ตีให้แป้งละลายเลยนะคะ พอแป้งละลายแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรานำไปกรองกันเลยค่ะ วันนี้เรากรองทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ พอกรองครบ สาม ครั้งแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมไปตุ๋นกันเลยค่ะ ตั้งน้ำให้ร้อนและปรับไฟลงให้เป็นไฟกลาง ยกขึ้นตุ๋นค่ะ ระหว่างที่เราตุ๋นเราก็คนเรื่อยๆเลยนะคะ ใช้ตะกร้อมือแบบนี้คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จะสังเกตเห็นนะคะว่าฟองเริ่มหายไปแล้วค่ะ เนื้อเริ่มข้นขึ้น ใช้พายช่วยปาดฟองค่ะ พอเนื้อสังขยาเริ่มขึ้นรูปตะกร้อแบบนี้ก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ยกลงมาแล้วก็ยังคนต่อนะคะ เพื่อให้เนื้อสังขยาคลายความร้อนค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอสังขยาเย็นลงแล้วก็จะได้เนื้อสังขยาที่เนียนแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ราดด้วยนมข้นจืดเพิ่มความมันค่ะ จิ้มกับขนมปังปิ้งหรือปาท่องโก๋ย่างอร่อยมากเลยนะคะ ทำสังขยาเองจิ้มเยอะแค่ไหนก็ได้ค่ะ มาลองทำกันดูนะคะ